กลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับกับ Genshin Diary อีกหนึ่ง part นะ ที่ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวที่เราจะไปกันต่อครับ ในเนื้อเรื่องที่เรานั้นกำลังจะบุกตะลุยไปนะ และวันนี้เองนะครับผมจะทำการปลุกเทพตัวน้อยของเราอย่างน้องฉีฉีเทพฉีของเรามาด้วยครับ บอกไว้เลยว่าท้ายคลิปนั้นเราจะมีการ test กับพวกบอสด้วย แบบไม่ปราณีกันแน่นอนล่ะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยบานบึ้มแน่ๆเพราะผมนั้นจะทั้งระเบิดเลซินพระจันทร์เพื่อหาของอัพจำนวนมหาศาลเข้ามาทั้งหมดนะครับจนจะทำให้กำเนิดเกิดขึ้นมากลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมใช้ของอัพเยอะที่สุดในเกมแล้วล่ะครับ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับก็จะเกิดขึ้นใน Genshin Diary part นี้กับการปลดปล่อยเทพฉีฉีน้อยของเรามาครับ เอาล่ะเปิดประตูสู่ความเกลือไปพร้อมๆกันกับเกลือชินไดอารี่ อี พี ยี่สิบสี่ ครับแหมแหมแหมโผล่มาเนี่ยก็ต้องนำหน้าด้วยตัวละครอย่างเคอฉิงตัวโปรดของเราละสิครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่ามาหยุดทำไมตรงนี้นะอ้อผมจำได้แล้วครับเมื่อ part ที่แล้วนั้นเราทำการจัดการอาบิสไปครับแม่ก็นึกว่าเราไปไหนมามาโผล่ที่นี่ได้นะทำเป็นลงทำเป็นลืมจุดมุ่งหมายแรกของเราในวันนี้คือการที่เรานะจะขอจัดการกับเลไลกันก่อนครับเพื่อไล่ตาม quest ของ บี พี กันสักเล็กน้อยนะก่อนที่เรานั่นเองนะครับจะทำการสติหลุดนะกลับไปที่มอนสแตทเล็กน้อยเพื่อทำการขอออกสำรวจกันครับเท่านั้นมันก็ยังไม่พอครับเพราะว่าเรานะก็ขอแวะครับแร่ต่ออีกสักเล็กน้อยครับเพราะเรารู้สึกว่าพักนี้มันมีดวงจะได้ของซะเหลือเกินครับอุ้ยแอบหลุด spoil ตอนหน้าจะได้เอาเป็นว่าส่อง quest ไปสักพักใหญ่นะครับก่อนที่ตัวของผมนั้นจะขอเปิดใช้งานทีมของน้องอายากะจังครับแล้วก็เอาปู่จงเนี่ยมาไล่เก็บแร่ครับปู่เป็นถึงเทพหินปู่ก็ต้องทำหน้าที่เก็บแร่สิครับรออะไรล่ะเก็บแครงแครอทเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปต่อกันเลยครับบนเส้นทางการเก็บแร่ที่แสนจะยากลำบากกันซะเหลือเกินครับคือมาบ่อยจนพี่สลามแถวนี้บ่นแหละครับว่าเฮ้ยสนใจตูหน่อยสิมนุษย์มนุษย์มาตีเราหน่อยไม่ใช่มาตีแค่แร่อย่างเดียวนะตีเราบ้างเนี่ยเขาจ้างเรามาเป็นมอนในเกมไม่คุ้มเลยนะเพราะมนุษย์ไม่ตีนะครับนั่นแหละครับว่าเก็บแร่วนไปรวมถึงเก็บแร่แถวกีกี้กันต่ออีกสักเล็กน้อยครับเก็บกันพอให้บ้านบึ้มครับพอได้เรื่องได้ราวกันบ้างนะก็พอไล่เก็บต่อไปเรื่อยๆตั้งแต่มอนสแตทนะครับแล้วไปที่หลีเย่กันครับน้องอายากะของเราเนี่ยครับในระหว่างที่กำลังมุดน้ำเพื่อจะไปหาแร่นั่นเองครับก็ตายน้ำตื้นจะได้ปัจโถเอ้ยหนูอายากะลูกแรงมาหมดอะไรตอนนี้เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับเรานั่นเองก็วิ่งเข้าไปเก็บแร่บนถ้ำของพี่ตุ่มแบบไม่สนใจใยดีอะไรเลยพี่ครับขอแร่หน่อยได้ไหมครับไม่ได้พวกแกต้องผ่านจะไปให้ได้ก่อนฉันคือตุ่นปูฟิวนะไม่สนแล้วนะฮะขอไปเก็บแร่ก่อนละกันนะครับผมเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็ warp ออกมาเลยครับนิสัยไม่ดีนะเนี่ยนิสัยวิ่งราวแบบเนี้ยแต่อยากจะบอกว่าใช้วิธีนี้ประจำนะขี้เกียจสู้พี่ตุ่นไงคือบางทีเนี่ยมันแบบอาศัยจังหวะเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะพี่ตุ่นเนี่ยชอบหมุนตัวกันซะเหลือเกินไม่รู้จะหมุนอะไรกันขนาดนั้นเออรอบหน้าไม่ต้องมาเป็นตุ่นนะไปเป็นม้าหมุนเถอะเอาเป็นว่าเราก็ไล่เก็บมาเรื่อยๆแหละครับแถวลีเย่กันนะก่อนที่เรานั่นเองนะครับที่ไล่เก็บแร่อยู่นั้นก็ดันจะนึกสนุกแหละครับเอาพี่เฮโซ ของเรานะครับออกมาในการเล่นนั่นเองตอนแรกเนี่ยใน part นี้ก็กะจะปั้นตัวละครนี้เป็นตัวหลักใน part นี้ครับเราก็เลยทำการเข้าไปเริ่มทำการปลด artifact ของพี่เวนติมาสิครับเฮ้ยนายจะเอา artifact ของฉันไปไหนน่ะขอฮุบจกมาใส่พี่เฮโซก่อนละกันละครับแล้วก็เอาน้องฉีเนี่ยเข้ามาร่วมทีมด้วยนะแต่ในระหว่างนั้นเองครับเราก็เอาน้องฉีเนี่ยออกมาตีมอนครับปฏิโถน้องตีแรงเหมือนโมโหเลยนะเราก็เลยลองไปตีเล่นกับ rune guard ครับน้องฉีเนี่ยบอกไว้เลยนะว่าใส่ดาบ บี พี เนี่ยก็ตีใช้ย่อยเช่นกันแต่ตัวของเฮโซเองนะครับก็เรียกได้ว่าเล่นแกสนุกนะครับพี่แกมาถึมถึมบะดีนะเขาว่ามาถึมถึมบะก็คือมันตีสนุกแหละเพื่อนๆมันตีเสียงแบบตุตุตามตามมันแน่นดีล่ะครับลามไปตีน้องแม่มดนะครับบริเวณป่าหยินก้านอยู่ต่อนะครับเรียกได้ว่าตัวของเฮโซนั้นชาร์จได้มันมากๆเลยนะแต่ตัวของฉีฉีเองนะครับก็กลับทำให้ตัวของเฮโซระทึกขึ้นมาอีกเช่นเดียวกับการเอาโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนะครับอย่างโล่ของปูจงหลีออกมากลางด้วยครับเก็บแร่ต่อกันอีกสักเล็กน้อยนะตีตุ่นไอตัวนี้พอหอปากหอมคอมันมันไส้อีกครับหมุนอยู่ได้นั่นรำคาญจริงๆเลยไอตุ่นตัวนี้แหม มันน่านักล่ะแล้วด้วยแผนการกลับมานะครับเลยทำให้เรานั้นมีโบนัสนะฮะในการลงดันอยู่นั่นเองเราเลยทำการจัดการในการเดินทางไปยังสถานที่เก็บพรสวรรค์ของน้องฉีกันเลยทีเดียวล่ะครับโดยเรานะก็ขอพกไปนะฮะก็จะมีน้องฉีคาซึฮะจงหลีแล้วก็ซิงชิวครับหรือนายน้อยของเรานั่นเองคือเอามาเนี่ยเอามากันเหนียวไงด้วยความยังไม่มั่นใจครับว่าถ้าเอาฉีมาลงตัวเดียวเนี่ยจะไหวไหมก่อนอื่นนะครับก็กางโล่พี่จงหลีอัดเข้าหน้ามันไปเลยสิครับตามมาด้วยซิงชิวตวัดน้ำขึ้นหนึ่งแมตช์ครับแล้วก็ทำการโซโล่น้องฉีเลยนะครับบอกไว้เลยว่าแรงมากน้องฉีเนี่ยแรงจริงๆ damage เนี่ยขึ้นไปเกือบ สามหมื่น เลยนะพอมาใส่ artifact นี้นั่นเองครับแล้วจังหวะการต่อ skill ของน้องเนี่ยก็เรียกได้ว่าหอมปากหอมคอดีงามพระรามเก้าพระรามสิบกันเลยทีเดียวแหละครับแป๊บๆเนี่ยก็สามารถผ่านดันมาได้แล้วล่ะครับโดยเฉพาะช่วงปล่อย ulti เนี่ยบอกไว้เลยนะว่าตัวของน้องเนี่ยมีเสน่ห์มากนะแม่ยายสาวน้อยซอมบี้ของผมนะครับยิ่งเล่นก็ยิ่งหลงรักล่ะครับหลังจากหมดคูณสองไปเราก็เลยทำการไปไล่เช็คเรซินแหละครับก็กดเติมเรซินระเบิดเพชรไปเลยสิครับหกร้อยกว่าเรซินพระเจ้าบวกกับตะกี้อีกนะครับเราราสี่สิบเรซินก็ปาเข้าไปหกร้อยห้าสิบกว่ากันแล้วล่ะครับและเรานั้นก็พร้อมลุยกันแล้วล่ะครับแต่ก่อนอื่นนะขอไป craft condensed resin กันสักหน่อยครับเจ้ากิสซันผีเสื้อเรานะก็เรียกได้ว่าเหลือน้อยก็ซะเหลือเกินผีเสื้อจ๋าสู้ชีวิตหน่อยนะครับมาเท่าที่ไหวครับแล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลยเรานั่นเองนะครับเข้าไปเช็คพรสวรรค์ของน้องฉีของเราแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าน้องฉีนั้นมีระดับที่เราหมายมั่นปั้นมือมาแล้วเนี่ยเรียงตามนี้นะครับการโจมตีแบบปกติเนี่ยอยู่ที่ระดับแปดแล้ว skill ลูกบอลน้องฉีนะครับเต็มเลเวลสิบแล้วก็ skill ulti อยู่ที่เลเวลเจ็ดครับเรานั้นเรียกได้ว่าต้องการสีทองจำนวนมหาศาลเลยเราก็เลยทำการเข้าไปลุยแบบไม่รีรออะไรเลยล่ะครับท่านผู้ชมเอาล่ะครับงานนี้เราก็แค่เปิดวิสิงชิวแล้วก็ใส่น้องฉีฉีของเราโซโล่เลยล่ะครับใช้เวลาราวๆประมาณหนึ่งนาทีก็สามารถจบดันก็ได้แล้วล่ะครับตัวอื่นเนี่ยไม่ได้ออกลงกันเลยนะกดออกมานะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้สีทองกันเลยแต่เรานะก็พยายามใช้วิธีเดิมต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวความสู้ชีวิตของเราพยายามฟาร์ม artifact ต่อไปเรื่อยๆด้วย condensed resin ที่เราเชื่อใจนักเชื่อใจหนาครับสักวันสีทองมันต้องออกแน่ๆนั่นไง ดันที่สองปุ๊บสีทองออกมาเลยนะครับสองอันก็ดีใจสิครับเราก็เลยทำการยิงยาวจนกว่า condensed resin ของเราหมดนั่นเองครับพอหมดเนี้ยก็จัดการไปเติมไป craft condensed resin กันต่อครับแต่ละทีเนี่ยก็ใช้ราวประมาณสองร้อยเรซินนะก็บอกไว้เลยนะครับว่า part นี้เนี่ยทำให้เทพก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครฉีฉีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมจะใช้ของเยอะที่สุดนะถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้ปลดล็อกกลุ่มดาวสามกลุ่มดาวห้าหรือกลุ่มดาวที่มันทำให้มี stack มากขึ้นแต่ผมก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมปั้นใน ไอ ดี สุดกันแล้วล่ะครับพลาดมาตั้งนานก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆกันสิครับเกือบสิบปาได้และท้ายที่สุด condensed resin ล็อตนี้ของเราก็หมดลงไปครับเราก็เลยวิ่งจนนะครับไปที่ craft เพื่อ craft สมุดกันก่อนซึ่งบอกไว้เลยนะว่าสมุดเนี่ย craft ไป craft มาเนี่ยสมุดฟ้ามีเกือบร้อยอันเลยล่ะครับเพื่อนๆก็นั่ง craft กันเลยสิครับจนคัมภีร์หรือสมุดอัพตัวสีฟ้าของเราเนี่ยที่มีอยู่ร้อยกว่าอันนะครับเราก็เอาไป craft เป็นสีทองจนหมดตอนแรกเนี่ยก็นึกว่ามันจะพอแล้วครับแต่พอเราอัพ ulti ยาวไปนะครับจนเลเวลเก้าแล้วก็ตันที่เลเวลสิบใช้มงกุฎในการอัพขึ้นเรียบร้อยแล้วครับสุดไปอีกหนึ่ง max แต่พอจะอัพการโจมตีปกติมันดันสมุดไม่พอครับเพื่อนๆแหม่ขอตบโต๊ะทีหนึ่งเถอะต้องไปตีดันใหม่ครับสรุปเนี่ยสมุดมันก็ไม่พอครับก็เลยเครียดเล็กน้อยแถมอีกอันหนึ่งที่ไม่พอคือวัสดุนะครับคัมภีร์ของพวกกิกกี้นั่นเองเรียกได้ว่าเครียดเลยนะบอกว่าจะต้องไปนั่งตีกิกกี้ใหม่เหรอสรุปนะครับเปิดเข้าไปดูของพระเจ้ามีเป็นพันอันก็ได้สิครับก็มีเยอะมากแล้วก็นั่งทำการ craft ไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็สบายใจไปเปราะนึงอะนะเอาล่ะแล้วเราก็มากันต่อเลยครับกับการกดเปิดเรซินกันเลยสิครับจนสามารถ craft condensed resin เนี่ยได้อีกทั้งหมดห้าเม็ดนะครับหรือถ้าผมจะบอกเนี่ยก็ประมาณสองร้อยเรซินนั่นเองครับบวกกันไปบวกกันมาเนี่ยตอนนี้แปดร้อยเรซินแล้วนะเพื่อนๆเรานั่นเองนะครับก็เลยทำการจัดแจงไปตีกันต่อครับกินอาหารให้เรียบร้อยจนครบนะครับกับตีเสร็จสับอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย craft ของอีกรอบหนึ่งอัพไปที่เลเวลเก้าแล้วครับท่านผู้ชมแต่เรซินมันไม่พอนะฮะเราต้องทำการไปหาสมุดอีกครับเราก็เลยทำการเปิดเรซินไม่ว่าจะเป็นเรซินเม็ดพระจันทร์แล้วก็เรซินเพชรอีกครับเพื่อให้ได้เรซินนะครับในที่สุดเราก็สามารถ craft เรซินได้ทั้งหมดอีกห้าเม็ดครับก็ราวๆประมาณอีกสองร้อยจนตอนนี้ทะลุ หนึ่งพัน ไปแล้วล่ะครับเพื่อนๆในการใช้เรซิน part นี้บอกไว้เลยนะว่าเรานะขาดอีกเพียงแค่แปดใบทองเท่านั้นครับจัดไปเลยสิลงดันไปให้หมดและท้ายที่สุดนะครับฉีฉีของผมที่ฟาร์มแล้วฟาร์มอีกก็ถูกอัพทุกค่า status ขึ้นจนกลายเป็นมงกุฎทองแล้วล่ะครับและน้องฉีฉีของเราก็กลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกขึ้นหิ้งนะครับกลายเป็นตัวที่อัพทุกอย่างสุดเต็มใน ไอ ดี ของผมในตัวห้าดาวมากที่สุดกันแล้วล่ะครับเพื่อนๆแต่จะเว้นแต่อาวุธของน้องนะเป็นอาวุธสี่ดาวแหละครับผมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้ฟาโวเนียสด้วยนะแต่แค่นี้มันก็น่าจะโหดกันแล้วล่ะครับเรานั่นเองนะครับก็ขอเป็นลองดีกันสักหน่อยนะกับการพกฉีฉีรวมไปถึงซิงชิวออกโรงขอลองของกับบอสลูกบาศก์สายฟ้ากันบ้างครับบอกไว้เลยนะว่าพุ่งเข้าไปเนี่ยตีแค่รอบแรกนะครับครึ่งหลอดไปแล้วนะฮะแถมตีไปแค่ สามสี่ รอบนะครับบอสของเราก็แทบจะดับดิ้นกันแล้วแต่การจะทำลายประจุสายฟ้าเนี่ยมันยากมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำแข็งเนี่ยตีสายฟ้าไม่ค่อยเข้านะบอสนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าคืนเลือดกันมาประมาณ สองสาม รอบเลยทีเดียวทำให้การต่อสู้กับพี่แกเนี่ยก็เหนื่อยเอาการเลยล่ะครับแต่ด้วยความไม่ลดไม่ละของน้องซอมบี้น้อยตัวนี้ท้ายที่สุดแล้วเราก็สามารถชนะพี่แกมาแบบสบายสบาย บอกแล้วนะฉีฉีไม่แพ้ใครแน่นอนครับข้อดีคือน้องฮิวตลอดเวลาครับถ้าไม่โดน one combo เนี่ยก็เรียกได้ว่าตายยากมากเลยล่ะครับมาต่อกันเลยครับกับบอสลูกบากลมกันบ้างแต่ก่อนหน้านั้นนะขอแวะตีกระลอกก่อนนะเจ๊เย่ฉีฉีตีกระลอกได้แล้วมาเจอกันหน่อยครับกับบอสลูกบากลมแบบเราพุ่งเข้าไปไม่กลัวอะไรเลยครับตีรอบแรกเนี่ยบอสของเราก็หายไปครึ่งหลอดเช่นกันครับแต่มันจะมีตอนหนึ่งครับที่บอสเนี่ยมันระเบิดแต่เราครับฉีฉีของเราเนี่ยเรียกได้ว่ากระเด็นหน้าแหกออกมาเลยครับแต่ก็เรียกได้ว่าเลือดเราแดงแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับด้วย skill การ heal ระดับพระเจ้าของฉีฉีของเราแล้วเนี่ยมันจึงทำให้เลือดนั้นกลับมาเขียวแบบในพริบตากันเลยแหละครับเล่นในพริบตานั่นเองครับเจ้าบอสลมของเราก็หน้าแหกกันเลยล่ะครับเพื่อนๆยังไม่พอแค่นั้นนะเพราะเรานั้นยังจะไปซ่าต่อกับบอสน้ำแข็งนะครับแต่ว่าเรานั้นต้องใช้ครีในการทำลายเกาะเพราะมันจะตีไม่เข้าไงเพื่อนๆถ้าเกิดมันโซโล่จริงๆเนี่ยนะเอาเป็นว่าขออัญเชิญเทพแห่งอัคคีภัยออกมาครับสวัสดีจ้านักคีสวัสดีจ้าเจ้าซอมบี้ตัวเล็กแกว่าใครตัวเล็กกันฮะก็เธอนะสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเท่ากันอย่ามาพูดนะเอาเป็นว่าหยุดเถียงกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปไปลงดันกันก่อนนะฮะซึ่งเมื่อเราลงไปตีบอสน้ำแข็งแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าบอสน้ำแข็งเนี่ยหายไปประมาณค่อนหลอดได้เลยล่ะครับสำหรับการล้มครั้งแรกนะแล้วพอเราทำลายเกาะรอบที่สองครับน้องฉีของเราก็เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักจัดการแบบไวพัดเยอะจบเลยล่ะครับไม่พอแค่นั้นแหละครับด้วยความห้าวเขาขอบอสไฟกันบ้างเอาแต่ดันลืมเอาตัวน้ำออกมาครับก็เรียกได้ว่าตีไปเลยสิครับชาติครึ่งอะเกาะน้องไม่แตกครับระหว่างรอเกาะแตกกับระหว่างรอเลือดบอสหมดเนี่ยจะเจออะไรกันก่อนนะครับได้บอกไว้ก่อนนะว่าเพชรเนี่ยใช้ดาบ บี พี นะก็คือว่ากว่าจะตีเกาะมาจนแตกได้เนาะไอ้บอสเนี่ยก็หายไปค่อนหลอดกันแล้วล่ะครับสงสารบอสสายฟ้าของเราเป็นอย่างมากพอเกาะแตกแล้วนะครับเราก็ทำการปิดท้าย combo ไปอย่างรวดเร็วกันเลยแหละครับท่านผู้ชมและท้ายที่สุดแล้วคนที่เราจะมา test กันในวันนี้ก็คือพี่ชายครับธนาเกียของเราใน part นี้บอกเลยตายเป็นตายชายก็มาสิครับเรานั้นเอาฉีฉีลุยเดี่ยวไปคนเดียวเลยล่ะครับตายก็คือตายจริงๆนั่นแหละครับรอบแรกก็ไปเนี่ยครับเจอชายร่างแรกหลบอาชีพอาชีพนิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้าไปจิ้มจิ้มตีตีนะฮะแอบโดนฟันอยู่บ้างแต่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นแหละครับพี่ชายของเราก็กลายไปเปลี่ยนร่างสองพุ่งตรงมาแบบพลาดสายฟ้าเลยล่ะครับก่อนที่จะเข้าร่างสามอย่างรวดเร็วเพราะว่าโดนฉีฉีเราตบไปอย่างรุนแรงมากเอาจริงๆนะเราก็แอบแข่งกับเวลาอยู่นะครับเพราะว่าตัวของชายเนี่ยมันจะมีท่าหนึ่งที่มันแทบจะเป็น one combo เลยล่ะครับโดนทีไรเนี่ยผมตายตลอดนะจะเป็นท่า one combo เนี่ยนะไม่แน่ใจว่าตัวเลือดเยอะๆจริงๆแล้วเนี่ยโดนเข้าไปจะสลบไหมเราก็เลยทำการเร่งเข้าไปตีร่างสามของพี่แกครับจนท้ายที่สุดแล้วพี่ชายนั้นก็โดนปิดท้ายด้วย ulti ของน้องจนราบคาบกันไปเลยล่ะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงล่ะและนี่ก็คือเทพซอมบี้ตัวน้อยของเราที่ตัวของผมนั้นนั่งปั้นมาตั้งนานกับมือเลยนะครับบอกไปเลยว่าเสียทรัพยากรไปเยอะมากบอกไว้เลยนะครับว่าน้องเนี่ยเป็น ดี พี เอส ที่น่ารักน่าชังไม่เบากันเลยทีเดียวและเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เล่นสนุกสนุกได้นะ artifact ของผมนะก็จะประมาณราวๆนี้ครับเดี๋ยวจะ cap แล้วก็แปะเอาไว้ให้นะครับในส่วนของท้ายคลิปอาจจะยังไม่ได้ดีมากหรือเต็มที่มากนะครับเพราะว่าฟาร์มมาได้แค่นี้จริงๆแต่ใน part หน้านั่นเองครับเราจะเอาน้องฉีฉีเป็น main ไปลุยกับสถานที่ที่เรานั้นยังไม่ได้เปิด map เพื่อรอน้องฉีฉีกันนั่นเองครับตอนนี้ฉีฉีของเรากลายเป็นซูเปอร์ฉีฉีกันแล้วนั่นก็คือการไปลุยเหมือง chasm ที่เราดองกันไว้ในเกลือชินไดอารี่ part หน้าบอกไว้เลยนะครับว่างานหนักของเธอแน่นอนฉีฉี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพราะ footage เนี่ยเรียกได้ว่ายาวมากราวๆหกชั่วโมงกันเลยทีเดียว รอติดตามกันได้เลยล่ะครับสำหรับวันนี้หมาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลาทำไมได้ล่ะครับ ก็เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับฉีฉี bye bye ดิ